ตอนที่ 17 พระพุทธดำรัส ในฐานะพระพุทธองค์เป็นโอรสแห่งกษัตริย์ ย่อมคุ้นเคยกับมารยาทแห่งราชสำนัก ทรงสนทนาโต้ตอบในท่ามกลางที่ประชุมแห่งกษัตริย์หรือมหาราชา ตลอดจนนักบวช นักศึกษาชั้นสูงๆได้อย่างสะดวกดาย และแม้กับสามัญชนตามชนบทต่างๆซึ่งล้วนแต่ทำความยินดีปรีดาในคำถามคำตอบแก่ทุกคนที่ทรงได้พบ ทรงทำให้อิสระชนเหล่านั้นได้นำธรรมะอันแจ่มแจ้งของพระองค์ติดตัวไปด้วยความพึงพอใจ ไม่ว่าเขาจะเป็นชาวนาชาวสวน เป็นช่างเหล็ก หรือช่างทำเกวียนและแม้ช่างตัดผม หากว่าเขาพอใจที่จะสนทนากับพระองค์ ดังตัวอย่างเรื่องนี้ในวันหนึ่ง พระองค์เสด็จไปตามหมู่บ้านที่กำลังทำนาอยู่ทั่วๆไป ทรงไต่ถามเกี่ยวกับการทำนาของเขา และตรัสบอกเขาว่า พระองค์ก็เป็นชาวนาด้วยเหมือนกัน ได้เตรียมพร้อมทุกๆอย่างที่จะทำนา แม้กระทั่งเมล็ดข้าวที่จะใช้เป็นพืช ชาวนาได้ร้องขึ้นด้วยความประหลาดใจว่า ท่านเป็นชาวนาอะไรกัน ถ้าท่านเป็นชาวนาจริง วัวของท่านอยู่ที่ไหน ไถของท่านอยู่ที่ไหน และสิ่งอื่นๆอีกหลายอย่างของท่านอยู่ที่ไหน ทรงตรัสตอบอย่างสงบเสงี่ยมว่า สิ่งเหล่านั้น เราได้มีติดตัวมาที่นี่แล้วทั้งหมด ท่านจงฟังให้ดีเถิด เราจะบอกให้ท่านทราบทุกอย่างทีเดียว เมล็ดพืชของเรา คือความปรารถนาที่จะช่วยสรรพสัตว์ให้พ้นทุกข์ ตามที่ได้ตั้งใจแน่วแน่ในวันตรัสรู้ณโคนต้นโพโน้น น้ำสำหรับหล่อเลี้ยงต้นข้าวของเราให้งดงาม คือกุศลอันมหาศาล ที่เราได้ภาคเพียรกระทำสืบมา จนกระทั่งถึงวันตรัสรู้ ปัญญานั่นแหละ เป็นแอกและไถของเรา ใจนั้นเป็นเชือกชักสำหรับบังคับวัว ความละอายอันเป็นเครื่องเกียดกันบาปออกเสียจากจิต เป็นงอนไถอันงามงอนของเรา ธรรมะ ทำให้เราสามารถขจัดสิ่งชั่วและประกอบแต่สิ่งดีเป็นคันสำหรับจับ ก็เมื่อท่านไถนาของท่าน ท่านย่อมตัดและกลบหญ้าที่เป็นโทษทุกอย่างเสียฉันใด ผู้ที่รู้อริยสัจสี่ประการก็ย่อมตัดและกลบอกุศลจิตอันชั่วร้ายภายในตัวเขาฉันนั้น ครั้นถึงเวลาค่ำ ท่านแก้วัวปล่อยให้มันไปเที่ยวตามที่มันต้องการฉันใด ผู้มีปัญญาก็ตั้งหน้าพยายามจนสุดกำลังเพื่อชำระสันดานของตนให้สะอาดเหมาะสมแก่การลุถึงนิพพานฉันนั้น ชาวนาทำงานหนักเพื่อตกแต่งดินให้เหมาะสมกับเมล็ดพันธุ์พืชฉันใด บัณฑิตก็พยายามอย่างหนักเพื่อกำจัดโทษแห่งวัฏฏะสงสารฉันนั้น แต่คนที่ทำนาข้าว หลายราย ต้องประสบความไม่พอใจ และผิดหวังอยู่บ่อยๆเพราะผลที่เก็บเกี่ยวน้อยเกินไปบางคราวหัวปั่นเพราะความโกรธจนนอนไม่หลับเช่นนี้ก็มีอยู่มาก ส่วนผู้ที่ทำนาแห่งปัญญา เพื่อลุถึงนิพพานนั้น เขามีความสุขในผลอันเก็บเกี่ยวนั้น โดยปราศจากความไม่พอใจ พราหมณ์เอ่ย นี่แหละวิธีทำนาของเรา พราหมณ์นั้นมีความพอใจในคำตรัสเปรียบเทียบ ทูลวิงวอนขอให้ทรงรับเขาเข้าเป็นชาวนาตามแบบของพระองค์ด้วย และพราหมณ์นั้นก็ได้เป็นสาวกของพระองค์สืบไปจนตลอดชีวิต และอีกครั้งหนึ่งที่พระองค์ทรงพำนักอยู่ณหมู่บ้านเล็กๆชาวหมู่บ้านในถิ่นนั้นพากันมาทูลถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคพวกเราได้ทราบว่าพระองค์เป็นศาสดาผู้ประกาศธรรม ได้สั่งสอนสิ่งที่ดีเป็นอันมากแก่สาวกซึ่งละบ้านเรือนออกติดตามมาศึกษาประพฤติพรหมจรรย์อยู่กับพระองค์ ส่วนพวกเราทั้งหลายยังไม่สามารถออกเป็นนักบวช ยังเป็นชาวบ้านแออัดด้วยบุตรภรรยา ยังต้องประกอบอาชีพทำนาและเลี้ยงสัตว์ ยังต้องใช้เงินทอง ยังรักการตกแต่งด้วยเครื่องประดับอันมีค่าและดอกไม้ตามโอกาส ยังลูบทาเนื้อตัวด้วยของหอม เพื่อเกิดความพอใจอยู่ตามวิสัยชาวโลกทั่วๆไป ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ถ้าในคำสั่งสอนของพระองค์มีอะไรอะไรที่เป็นความดีเป็นความสุขในการครองชีวิต ขอพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงเมตตาสั่งสอนข้อความนั้นๆเพื่อพวกเราทั้งหลาย จักได้ปฏิบัติตามเพื่อรับผลนั้นด้วยเถิด พระพุทธองค์ได้ตรัสว่า ดูก่อนท่านทั้งหลาย มีธรรมะอยู่สี่อย่างซึ่งเหมาะแก่ท่านที่ไม่ใช่นักบวชจะนำไปปฏิบัติเราจะกล่าวให้ฟัง ข้อที่หนึ่งพวกท่านควรถึงพร้อมด้วยความขยันหมั่นเพียรในหน้าที่ทุกอย่างที่เป็นอาชีพ ถ้าเป็นชาวนาก็เป็นชาวนาที่ดีขยันและฉลาด ทำเนื้อนาให้เกิดผลได้ถึงที่สุดจริงๆถ้าเป็นพ่อค้าก็เป็นพ่อค้าที่มีหูตากว้างขวาง และขวนขวายอยู่อย่างขมักเขม้นถ้าเป็นคนใช้ ก็เป็นคนใช้ที่น่ายกย่องเชื่อถือในความสามารถและไว้วางใจในความซื่อสัตย์สุจริตต่อผู้เป็นนาย จงเป็นผู้กระปรี้กระเปร่าในการที่ทำให้ได้ผลเต็มเม็ดเต็มหน่วยไม่ว่าจะเป็นงานชนิดใด ด้วยการกระทำเช่นนี้ท่านจะมีทรัพย์สมบัติซึ่งนอกจากจะใช้สอยส่วนตัวหรือครอบครัวตนเองแล้ว ท่านยังมีเหลือพอที่จะประกอบการกุศลด้วยการช่วยเหลือผู้อื่นได้อีกด้วย คำสอนข้อนี้ชื่อว่าการถึงพร้อมด้วยความขยันในหน้าที่ ข้อที่สอง ท่านต้องเอาใจใส่รักษาทรัพย์ที่หามาได้โดยไม่ใช้จ่ายให้สิ้นเปลืองไปอย่างน่าเสียดายมันไม่มีประโยชน์อันใดที่จะเทน้ำใส่ลงไปในตุ่มที่มีรูรั่วนอกจากความเหนื่อยเปล่าอย่างโง่เขลา คำสอนข้อนี้เรียกว่าการถึงพร้อมด้วยการรักษา และการทำงานให้สนุกเป็นสุขในขณะทำงาน กินใช้เก็บพอประมาณ ส่วนเกินนั้นช่วยผู้อื่น ข้อที่สาม ฆราวาส จะต้องเลือกคบบุคคลที่ดี ที่ฉลาดมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ น่าเกี่ยวข้องด้วยมาเป็นเพื่อน ตามปกติคนเราคบคนเช่นไรก็จักเป็นเช่นคนนั้น ถ้าคบคนดีก็ยังมีโอกาสที่จะกลายเป็นคนดีไปด้วย ถ้าคบคนชั่ว ก็จะกลายเป็นคนชั่วได้ง่ายที่สุด ท่านจะสามารถจับของสกปรกโดยไม่ให้มือสกปรกไปด้วยนั้น ไม่ได้ คำสอนข้อนี้เรียกว่าการคบคนดี ข้อที่สี่ ฆราวาสควรดำรงชีวิตให้เป็นสายกลางอย่างสม่ำเสมอ ไม่ฟุ่มเฟือยไม่แห้งแล้งเกินไป ไม่ใช้จ่ายหรือให้ทานเกินรายได้ของตัว ทรัพย์สมบัติเหมือนน้ำในสระ มีทางไหลออกมากกว่าไหลเข้า ไม่ช้าจักแห้งขอดไม่เหลือติดก้นสระไว้ใช้ในกิจที่จำเป็น แต่ข้อนี้มิได้หมายความว่า เขาจะต้องสะสมมันไว้อย่างซ่อนเร้นโดยไม่ใช้จ่ายอะไรให้เป็นประโยชน์ส่วนตนหรือส่วนรวมเลย เปรียบเหมือนคนที่มีต้นไม้ซึ่งผลดกเต็มต้น เมื่อมันสุกได้ที่แล้วแทนที่จะกินผลไม้นั้นเขากลับเก็บมันใส่หีบแล้วฝังดินเสีย ผลไม้นั้นก็จักเน่าหมดเขาไม่ได้รับประโยชน์จากของดีที่มีอยู่นั่นเลย คำสอนข้อนี้เรียกว่าการดำรงชีวิตที่ถูกต้อง พระองค์ตรัสสรุปในตอนท้ายว่า นี่คือข้อปฏิบัติสี่ประการ ที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จและผาสุกในโลกของท่านที่เป็นฆราวาสทั้งหลาย นอกจากนี้ เราจักบอกถึงธรรมอันจักนำให้เกิดผลดีในอนาคตอีกสี่ประการนั่นคือ 1. มีความเชื่อว่า ทำดี ดี ทำชั่ว ชั่ว 2. ประกอบกรรมดีอยู่เสมอ เว้นขาดจากความชั่ว เช่น เว้นจากการฆ่า การลักขโมย การประพฤติผิดต่อของรักของผู้อื่น การพูดไม่จริง และการดื่มน้ำเมา 3. การฝึกตนให้เป็นคนใจกว้างขวางในการเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีใจผ่องใส ไม่ยึดติดอยู่ในทรัพย์สมบัติชนิดโลกโลกนั้น 4. การบำเพ็ญให้เกิดปัญญาในการที่จะรู้และปฏิบัติตามทางอันนำให้ถึงนิพพาน คำสอนทั้งสี่ข้อนี้เรียกชื่อตามลำดับว่า ศรัทธา ศีล จาคะ ปัญญา ในบรรดาพระธรรมเทศนาที่ยาวที่สุดมีอยู่เรื่องหนึ่งซึ่งนอกเหนือกว่าที่เคยตรัสแก่คนธรรมดาและพระภิกษุทั่วไป คือเรื่องที่ตรัสแก่พระเจ้าอชาตศัตรูผู้ซึ่งเคยเป็นผู้ร้ายฆ่าคน และเคยสั่งให้ทรมานพระบิดาด้วยการให้อดอาหารจนสิ้นพระชนอย่างโหดร้าย แล้วขึ้นครองราชบัลลังก์เสียเอง เรื่องมีว่า วันเพ็ญของคืนวันหนึ่ง พระเจ้าอชาตศัตรูประทับอยู่ที่เฉลียงโดยปราศจากความสำราญ จึงตัดสินพระทัยเสด็จไปเฝ้าพระพุทธองค์ซึ่งประทับอยู่ในสวนมะม่วง ที่หมอชีวกได้ถวายเป็นสังฆาราม ทรงทอดพระเนตรพระพุทธองค์ซึ่งประทับอยู่ด้วยความสงบท่ามกลางภิกษุทั้งหลายในโรงประชุม ทรงทูลถามถึงประโยชน์หรืออานิสงส์ของการบวชเป็นภิกษุนั้นว่า ข้าแต่พระผู้มีพระภาคเจ้า หม่อมฉันได้ถามปัญหาข้อนี้แก่บรรดานักบวชเจ้าลัทธิต่างๆ แต่ไม่เคยได้รับคำตอบน่าพอใจจากผู้ใดเลย เขาเหล่านั้นมักตอบเฉไฉไปในทางอื่น เช่นเมื่อถามเรื่องขนุนสำมะลอ กลับไปตอบเรื่องมะม่วง ข้าแต่พระผู้มีพระภาค ทรงโปรดประทานคำตอบจากปัญหาข้อนี้แก่หม่อมฉันด้วยเถิด พระพุทธองค์ทรงตรัสถึงคุณประโยชน์อันใหญ่หลวงของการครองชีวิตสมณะอย่างยืดยาวและชัดเจน พระเจ้าอชาตศัตรู พอพระทัยในคำตอบนั้นว่า เป็นคำตอบที่ถูกแท้ ทรงเชื่อว่าเป็นการดีที่เหนือสุดของความดีทั้งปวงในโลกสำหรับผู้ที่ได้บวชเป็นภิกษุปฏิบัติตามคำสอนของศาสดาที่ดีเช่นพระพุทธองค์ จากนั้นยังได้กราบทูลขอร้องให้ทรงรับพระองค์เป็นสาวกจนตลอดชีวิตด้วย เมื่อพระเจ้าอชาตศัตรูเสด็จกลับไปแล้ว พระพุทธองค์ได้ตรัสแก่ภิกษุทั้งหลายในที่นั้นว่า พระราชานี้ มีจิตเลื่อมใสและเข้าใจในธรรมที่เรากล่าวเป็นอย่างยิ่ง ถ้าหากพระราชานี้ไม่ได้ทำกรรมที่ชั่วร้าย คือการทำให้บิดาของตนสิ้นพระชนม์แล้ว พระราชานี้จักแจ่มแจ้งด้วยดวงตาที่เห็นธรรมณที่นั่งตรงนี้เอง แล้วจักสละราชบัลลังก์ออกบวชเป็นภิกษุและเป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในธรรมวินัยนี้ ส่วนตัวอย่างธรรมเทศนาที่สั้นที่สุดนั้นมีว่า คนคนหนึ่งได้ไปทูลถามพระพุทธองค์ว่า การให้นั้นอะไรเป็นการให้ที่ดีที่สุด รสของอะไรเป็นรสที่ดีที่สุด ความยินดีในอะไรเป็นความยินดีที่ดีที่สุด และอะไรเป็นเครื่องระงับกิเลสและความทุกข์ได้สิ้นเชิง พระพุทธองค์ได้ตรัสตอบคำถามทั้งสี่ข้อนี้ด้วยคำคำเดียวว่า ธรรม ผู้ถามได้ทูลขอให้พระองค์ทรงอธิบายให้เขาได้กระจ่างขึ้น ทรงอธิบายว่า การให้ธรรมเป็นเลิศกว่าการให้ทั้งปวง เพราะธรรมเท่านั้นที่ทำให้ผู้รับไปสู่พระนิพพานได้ รสธรรมะเป็นรสดีเลิศกว่ารสทั้งหลาย เพราะจิตที่เต็มไปด้วยธรรมนั้น ย่อมสดชื่นแจ่มใส ความยินดีที่เลิศกว่าความยินดีทั้งหลายในโลก คือสามารถกำจัดกิเลสให้สูญสิ้นไป พวกท่านจงประกาศธรรมะนั้นแก่คนทั้งหลายเถิด จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ทำการให้ที่ดีที่สุด แก่ผู้ที่อยู่ในโลกมนุษย์ และผู้ที่อยู่ในสวรรค์ ธรรมทาน ชนะทานทั้งปวงแล รสธรรมะชนะแน่ ซึ่งรสหลาย ความรักธรรม ล้ำรักที่มากมาย ตัณหาวายชนะทุกข์ ทุกอย่างเอ่ย